สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่เป็นมือใหม่ ที่อยากจะกลิ้งนะครับ ที่เป็นมือใหม่มากๆเลย แล้ว มีปัญหาว่าจะเริ่มกลิ้งยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไป เอ่อ ถ้าเกิดเราใหม่มากๆเนี่ย แกนกลางลำตัวของเรายังไม่แข็งแรง วิธีแก้ก็คือวิธีที่จะเริ่มต้นให้ เรา เริ่มเล่นได้อะมันจะมีการเริ่มต้นอยู่ท่าอยู่สองท่า ท่าแรกก็คือเขาเรียกว่าเป็นท่าที่แบบไม่สมดุล เป็นท่าที่ไม่สมดุลไม่ balance กับท่าที่สองเรียกว่าท่าที่เป็นแบบท่า balance ทีนี้ท่าที่ไม่ balance เนี่ยเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เอ่ออันดับแรกก็คือปัญหาที่เจอส่วนใหญ่ที่กลิ้งกันก็คือคนที่ เอ่อแกนกลางลำตัวยังไม่แข็งแรงเนี่ยจะมีอาการออกมาลักษณะอย่างนี้ ที่เขากลิ้งคือเขาจะกลิ้งอย่างนี้ กลิ้งอย่างนี้ แล้วก็ลากกลับ อย่างเงี้ยก็คือแกนกลางลำตัวเราแกนกลางของเราอ่อนมากเรายังไม่แข็งแรงทีนี้วิธีเริ่มต้นสำหรับคนมือใหม่จริงๆเนี่ยนะครับ วิธีเริ่มต้นก็คือเราเราต้องลักษณะคือ เราต้องวอร์มตัวท้องกับหลังก่อน ลักษณะเอามือมาทำอย่างนี้นะครับแล้วก็เราก็ ฝึกให้ให้ลำตัวเราตรงเลยครับให้เราตัวเราตรงแบบนี้ ให้ลำตัวเราตรงเลยไม่ไม่ไม่ต้องห่วงแล้วก็ไปข้างหลังแล้วก็ยืดลักษณะเหมือนเรายืดตัวเรายืด อย่างนี้แล้วเราก็ยืดเพื่อที่จะยืดกล้ามเนื้อท้องกับหลังให้มันคุ้นเคยกับการยืดหด อย่างนี้ อย่างนี้ยืดอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยการยืดตัวทำอย่างนี้ก่อน ฝึกไปเรื่อยๆช้าๆให้ให้ให้ชินอ่ะให้ร่างกายเราชิน อย่างนี้นะครับฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะมั่นใจอ่ะให้เรามั่นใจฝึกไปเรื่อยๆแล้วทีเนี้ยการฝึกการยืดตัวลักษณะเนี้ยมันจะนำมาสู่ท่าที่หนึ่งเขาเรียกว่าท่าแบบไม่ balance เดี๋ยวเราจะมาฝึกเหมือนว่าเรายืดตัวบนลูกกลิ้งหรือเราจะเลี้ยง เลี้ยงตัวเองบนลูกกลิ้งนะครับ ประมาณว่าเราต้อง ทำความเข้าใจกับลูกกลิ้งให้ร่างกายเราคุ้นเคยวิธี วิธีก็คือเราเอาแขนเราให้ตรงให้ตรง ให้ตรงกับลงไปอย่างเงี้ยแขนเนี่ยตั้งฉากกับพื้น ไม่ไม่ต้องยื่นไปข้างหน้านะแล้วก็เอาเอวลงมาเนี่ยให้ให้ตรงให้หลังเราตรงเลยกับท่อนขาขาแขนอย่าเพิ่งไปให้อยู่อย่างนี้ก่อน แล้วก็ดึงกลับอย่างนี้นะ ก็ไปอย่างนี้ แล้วก็ดึงกลับ ไม่ต้องกลัวว่า คือผมทำคลิปไปคลิปหนึ่งแล้ว จะมีคนไปพูดบอกว่าถ้าทำแบบเนี้ย แล้วจะทำให้หลังแอนหรือเจ็บหลังอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นความจริงครับ คือตอนเนี้ยเราให้โหลดที่ท้องน้อยมาก เราให้ภาระหรือน้ำหนักที่ท้องน้อย เพราะฉะนั้นหลังเนี่ยจะไม่มีเจ็บแล้วก็จะไม่แอน เพราะว่ามือเราไม่ได้ยื่นไปไกล เราอยู่แค่นี้ เราฝึก เราฝึกเลี้ยงลูกกลิ้งอ่ะ ให้ ให้ลูกกลิ้งอยู่ใน control ของเรา เพราะว่าแขนของเราเนี่ยมันยังไม่แข็งแรง เราต้อง เราต้องเล่นเบาๆก่อน อย่างนี้คือให้ load กับท้องน้อยมาก แต่ละ แต่เราเน้นการยืด แล้วเราก็คอย control ลูกกลิ้งให้ ให้อยู่ในตำแหน่งตั้งฉากแบบนี้ คือไม่เกี่ยวกับหลังแอนเลย หลังแอนเนี่ยมันเป็น step ที่สอง ตอนนี้เป็น step แรกเหมือน warm มากกว่า เป็น step warm เราทำแบบนี้เหมือนกับ warm แล้วก็ preheat อ่ะ ให้ท้องกับหลังได้รู้ว่าจะมีการใช้งานแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นการ preheat แล้วขณะนี้เป็นท่าที่หนึ่งเรียกว่าท่าไม่ balance คือองศาของขากับองศาของแขนจะไม่เท่ากัน จะไม่ balance ท่าที่หนึ่งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ไป ไปเป็นอาทิตย์อ่ะ จนกว่าจะมั่นใจอ่ะ อย่า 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 อย่าเพิ่งยื่นมือออกไปแบบนี้นะครับ มันจะไปสร้างภาระให้ท้องมากเกินไป เพราะว่า เพราะว่าท้องเรายังไม่แข็งแรงอ่ะ แกนกลางลำตัวยังไม่แข็งแรง ทำท่าที่หนึ่งเลยเรียกว่าท่า unbalance หรือท่ายังไม่สมดุล ก็คือแขนกับขาองศาไม่สมดุล คนใหม่ๆต้องเริ่มแบบนี้ก่อนก็ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงหลังแอนครับ ให้มันแอนไปเลยครับ ให้มันแอนไปเลยครับ แอนไปเลย ฝึกปุ๊บ มันไม่ได้รับภาระมากครับ แอนได้ครับ ตอนที่รับภาระมากๆอ่ะ แอนไม่ได้ ตอนนั้นเป็น step ที่สอง นี่ทำอย่างนี้เลยครับเนี่ย step แรก ท่าที่หนึ่ง ท่า unbalance นี่ อย่างนี้เลยครับ ทิ้งหน้าขา เอาก้นลงมาแบบให้ตัวตรงเลย ให้ตัวตรงแบบนี้ แต่แขนต้องตั้งฉากนะครับ ลักษณะนี้ เริ่มแรก เราทำไปเลยเป็นอาทิตย์เลย เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้ครับแบบเนี้ย จนกว่าเราจะมั่นใจครับ จนกว่าเราจะควบคุมลูกกลิ้งได้ จนกว่าเราจะมั่นใจ นี่ ลักษณะนี้ครับ ที่บอกว่าเดี๋ยวหลังแอน เดี๋ยวนู่นนี่นั่นปวดหลังอะไรเงี้ย ไอ้ตรงนี้มันเป็นท่าเหมือนกับวอร์มอ่ะ มันไม่เกี่ยวเลยครับ ให้ ให้มันแอนไปเลยครับ เป็นการบอกกับหลังว่าเดี๋ยวเราจะใช้งานหนักแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยภาระที่ท้องกับหลังได้รับเบามากครับ ไม่เยอะเลย เพราะว่าลูกกลิ้งเราไม่ได้ยื่นไปไกล เราไม่ได้ยื่นไปไกล แต่ถ้าเกิดยื่นไปไกลแล้วเราจะไม่ได้ เราจะทำไม่ได้ อย่างนี้ถ้าเกิดทำท่านี้เราไม่ต้องเอาขาไปสอดที่ตู้ก็ได้นะ ไปสอดที่ตู้ ก็ได้ และทีนี้เรามาเริ่มพอเราเก่งแล้วเรามาเริ่มจังหวะที่สอง ทีนี้เดี๋ยวผมจะบอกนิดนึง เริ่มจังหวะที่สองนะเดี๋ยวเราจะไปท่าที่สองเรียกว่าท่า balance หรือที่หลายๆคนเขาก็เล่นกันทีนี้เวลาจับเนี่ยเวลาเราจับลูกกลิ้งเนี่ยเราจับได้ทั้งสองแบบคือ เราจับเราจับแบบเอามือทาบลงไปแล้วเอานิ้วโป้งไว้ข้างบนอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเอานิ้วโป้งไว้ด้านล่างก็ได้แล้วแต่ความถนัดของคนนะ เนี่ยแล้วแต่แล้วแต่ชอบเลย แล้วด้านล่างก็คือมันจะมีแป้นรับอุ้งมือแบบนี้จะช่วย จะช่วยทำให้ อุ้งมือของเราไม่ไม่รับแรงมาก แบบเราไม่จะไม่เจ็บข้อมืออะ อย่างนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยว พอเราทำมั่นใจแล้วอ่ะเราขึ้นท่าที่สองเรียกว่าท่า balance คือทำไมถึงเรียกท่า balance ก็เพราะว่า ไอ้ตัวเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะ เราจะเริ่มแบบเมื่อกี้เราทำแบบนี้ใช่ไหม เราทำแบบนี้ได้แล้ว พอจังหวะที่สองที่เรามั่นใจแล้วเนี่ยเราจะยื่นแขนไปข้างหน้านิดนึงแล้วกับพร้อมกับเรา เราจะเอนตรงเนี้ยขาเนี่ยมาไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องสุดอย่างนี้ก็ได้คือให้มันมุมที่มัน มุมอย่างเงี้ยมุมที่มันฉีกออกอย่างเงี้ยให้มันให้มันฉีกออกพร้อมๆกันทีแรกตั้งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ที่สุดเลย เราเราให้ให้มุมมันเท่ากัน ให้ให้มุมมันเท่ากันให้แยกขากับแขนให้มุมเท่ากัน balance เมื่อกี้นี้ไม่ balance แขนอยู่อย่างนี้ขาอยู่แบบนี้ แต่ตอนนี้เราเอามาให้มันบึ๊บบึ๊บบึ๊บนี่เท่ากันโอเค เราก็ เราก็เริ่มคืบให้น้ำหนัก เริ่มคืบให้น้ำหนักของแขนกับขาให้ให้ให้แขนยื่นไปนิดนึง ขาก็ค่อยๆมาอย่างเงี้ยเราเราไม่เราไม่ต้องสุดอย่างนี้นะ step สองเนี่ยมันจะเป็น step ธรรมชาติเพราะว่า ขาเอ็นมานิดนึงแขนก็เอ็นมานิดนึงอย่างเงี้ย แล้วเราเข้ามาแล้วก็ยื่น แล้วก็เข้ามาแล้วก็ยื่นให้แขนกับขาให้ มันกางออกเท่าๆกันนะครับ อย่างเงี้ย ไปไกลขึ้นแล้วแขนไปไกลขึ้นแล้วขาก็มา ขาก็มาอย่างนี้ครับ ทีนี้พอต่อไปเราก็จะมั่นใจเรื่อยๆเราค่อยๆขยับนะทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยอย่างนี้ อย่างนี้ step ที่สอง อย่างนี้ อย่างนี้แล้วเราก็คืบไปเรื่อยๆใช้เวลาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ยเราจะเราจะไม่ค่อยเจ็บท้องมากเราเราเราอย่าเพิ่งไปฮวบฮาบแบบพยายามลงสุดลักษณะอย่างนี้ แล้วก็คืบไปเรื่อยๆแบบเนี้ย คืบไปเรื่อยๆนี่คือท่าที่สองนะครับท่า balance ค่อยๆฝึกไปนะครับ อาจจะใช้เวลากว่าจะลงสุดอะสามเดือนมันแล้วแต่ แล้วแต่ความแข็งแรง ของแต่ละคน เราก็ค่อยๆลงไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ เพื่อนๆลองลองฝึกดูนะครับ ท่าที่หนึ่งคือท่า unbalance ท่าที่สองคือท่า balance คือดูองศาของแขนกับขาเป็นหลัก โอเค หวังว่าเพื่อนๆคงจะ ฝึกกันได้นะครับ